สวัสดีครับ เหมือนกับ ซีซั่นนี้เนี่ย ทุกอย่างนี้น่าจะเข้าทางอาร์เตต้า มีโอกาสสูงมากที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ได้ เดี๋ยวมีเกมนอร์ทลอนดอนเดอร์บี้ซึ่ง จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของท็อตแนมสเปอร์ แต่สเปอร์ของ โทมัสแฟรงค์ก็เป็นทีมที่เล่นเกมเยือนได้ดีซะด้วยนะครับ จาก ค่ำคืนที่ผ่านมา liverpool แพ้คาบ้านให้กับ นอตติงแฮมฟอเรสต์ ทำให้ ผลงานในการออกสตาร์ท 12 เกมแรก เมื่อเทียบกับสถิติในอดีต ของพรีเมียร์ลีก พบว่า สถิติที่ผ่านมาเนี่ยมี 4 ทีม ที่เป็นแชมป์เก่าแล้วออกสตาร์ทซีซั่นใหม่ 12 เกม แพ้ไปถึง 6 ซึ่ง ทีมที่ว่าเนี่ยก็มี Blackburn Rovers ในซีซั่น 1995-96 แล้วก็เชลซี ซีซั่น 2015 ต่อ 2016 อันนี้ ยุคมูรินโญ่ แพ้ทั้ง 7 เกม แล้วก็ เลสเตอร์ที่ คว้าแชมป์แบบปาฏิหาริย์ได้แล้วก็ รานิเอรี่ ก็พาทีมออกสตาร์ท แพ้ 6 เกมในซีซั่น 2015 ต่อ 2016 ทำให้ทั้งมูรินโญ่แล้วก็รานิเอรี่ถูกปลด ล่าสุดก็คืออาร์เนอร์ซึ่งออกสตาร์ท 12 เกมก็แพ้ไปถึง 6 สถิติสูงสุดก็คือแพ้ไป 7 เกมก็คือยุคมูรินโญ่นั่นแหละนะครับเชลซี เมื่อ ย้อนดูเนี่ยมี 2 กุนซือที่ถูกปลดก็คือมูรินโญ่แล้วก็ รานิเอรี่ ส่วนแบล็กเบิร์นเนี่ย ก็สามารถ คุมทีมต่อไปจนกระทั่งจบซีซั่นแล้วก็ จบด้วยอันดับ 7 ในตาราง ส่วนเชลซี กุนซือคนใหม่ก็พาทีมจบอันดับ 10 ส่วนเลสเตอร์จบอันดับ 12 ด้วย การเปลี่ยนกุนซือ แต่ liverpool เอง ยังไม่ทราบเหมือนกันครับแต่ตอนนี้ กระแสข่าวจาก บ่อนการพนันถูกกฎหมายเนี่ยก็เริ่มเปิดราคา มีการปลดกุนซืออาร์เนอร์ออกมาอีกแล้วนะครับ ซึ่งณนาทีนี้เนี่ยจากที่เห็นแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ยไอความรู้สึกที่อยากจะให้ ใช้ไปก่อนแล้วกัน แต่ถึงตอนนี้เนี่ย มีความรู้สึกว่า ถ้าทนใช้อาร์เนอร์อยู่เนี่ย liverpool นี่น่าจะเลวร้ายกว่าเดิมเยอะ ทีนี้ มา ดูจากผลงาน ซึ่ง อาร์เนอร์เนี่ย พาทีมแพ้เป็น 6 เกม มีปัจจัยมาจากอะไรบ้าง เรียกว่าน้ำลดตอผุดก็ว่าได้นะครับเอาส่วนแรก เรายังไม่พูดถึงเรื่องดวงนะเพราะว่าคนทั่วๆไปไม่มีความรู้ความเข้าใจเรื่องดวง มีคนที่ คุยกับผมเนี่ยก็โต้แย้งด้วยเหมือนกันดวงมันจะเกี่ยวเหรอ ถ้าไม่เกี่ยวเนี่ยผมจะไปบอกเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นล่วงหน้าได้ยังไงถูกไหมครับ ตอนนี้เนี่ย สิ่งที่ เยอร์เกนคล็อปเพียรพยายามสร้างขึ้นมาตอนนี้เนี่ยสิ่งนั้นเนี่ย ถูกอาร์เนอร์เนี่ย เริ่มกร่อนทำลายลงไปแล้ว นั่นก็คือเปลี่ยน doubter เป็น believer แต่ตอนนี้เนี่ยคนที่เป็นกลุ่ม believer เนี่ย ก็เริ่มลดลงแล้ว เกมเข้าสู่นาทีที่ 80 The Kop ก็ลุกเดินออกจากสนามเก้าอี้เริ่มว่าง นั่นเป็นสัญญาณบอกแล้วว่าที่สนามแอนฟิลด์ ไม่ได้ขลังเหมือนยุคที่เยอร์เกนคล็อปคุมอยู่แล้ว นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย เยอร์เกนคล็อปเนี่ยเพียรพยายามที่จะสร้าง ความขลังให้กับสนามแอนฟิลด์ แต่ตอนนี้เนี่ยสนามแอนฟิลด์เนี่ยมาเริ่มคลายมนต์ขลัง เราเดอะคอป ไม่ได้หนุนทีมอย่าง หนักแน่นเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ทีนี้ มาดูว่าในยุคอาร์เนอร์เนี่ยนะครับซื้อแบบยับยับนะครับ ซื้อทั้งอิซักแล้วก็เฟรนดิส ด้วยเม็ดเงิน มากกว่า100ล้านปอนด์ อิกริเก้ เจเรมี่ฟิมปง มิลอสเคอร์เคส3ตัวนี้เนี่ยรวมตัวกันก็เป็นเงินไม่ใช่น้อยเลยนะครับปิดเสร็จรวมกันเนี่ย ใช้เม็ดเงินราวๆ450ล้าน อันนี้เป็นเงินปอนด์ นะครับ ไม่เหมือนยุคคล็อปที่ค่อยๆสร้าง ใช้เงินเต็มที่เนี่ยก็อยู่ที่100กว่าล้าน ไม่ถึง200ล้าน ตอนนั้นนี่ก็ได้เงินจากการขายฟิลิเป้คูตินโญ่ด้วย แต่ตอนนี้ สถานการณ์มันต่างกันแล้ว character ที่เยอร์เกนคล็อปพยายามสร้างเนี่ย มันถูกบั่นทอนถูกกร่อนทำลายไปในยุคของอาร์เนอร์เนี่ยนะครับ สิ่งที่เป็นข้อสังเกตก็คือการที่อาร์เนอร์เนี่ยไม่ให้ความสำคัญกับตัวสำรอง ใน ซีซั่นที่คว้าแชมป์ 2024 ต่อ 2025 เนี่ย อาร์เนอร์เนี่ยใช้นักเตะตัวหลักยืนพื้นเนี่ย แทบจะเป็นชุดเดิมๆนักเตะที่ เยอร์เกนคล็อปพยายามหมุนเวียนแล้วก็ใช้เพื่อให้นักเตะมีจำนวนนาทีที่ได้ลงสนาม แต่ละคนเนี่ยให้มันเยอะมากพอปรากฏว่าพอในยุคของอาร์เนอร์เนี่ยก็ถูกผ่องถ่ายออกไป ตัวสำรองที่อาร์เนอร์ไม่ให้ความสำคัญนี่แหละนะครับมันก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่เราจะต้องมาคิดถึงแล้ว ยาเลนควอนซ่า ทำผลงานได้ดีกับเลเวอร์คูเซ่นแล้วตอนนี้เนี่ยก็ เป็น ตัวที่เล่นให้กับทีมชาติ แล้วก็เล่นในตำแหน่งแบ็คขวา ทำผลงานได้ใช้ได้เลยก็เป็นที่พอใจของโทมัสทูเคิลด้วย นะครับอันนี้คือ ของดีที่ไม่ถูกเห็นคุณค่าแล้วก็ใช้เวลาที่จะพัฒนานักเตะคนนี้ ซึ่งเด็กมันก็มีความผิดพลาด ตามสภาพของเด็กนะครับ ฮาวิ เอเลสนาทีนี้เนี่ยก็ไปตกระกำลำบากกับ ทีมแอสตันวิลล่า ควีป ก็ตัดสินใจที่จะก้าวไปเติบโตขึ้นมาถ้าเทียบระหว่างควีป กับมาบาราซิลี่ ควีป ดีกว่า ในภาพรวมทั้งหมด ในเรื่องการเซฟ การเข้าใจรูปแบบและวิธีการ ปฏิกิริยาในการเซฟ การเล่นบอลด้วยเท้าภาพรวมๆดีกว่ามาบาราซิลี่แต่สรีระเป็นรอง คอตาซิมิคาส ถ้าตอนนี้เนี่ยเทียบกับเคอร์เคส ผมยังมองว่าซิมิคาสเนี่ยเข้าใจวิธีการเล่น ในแนวทางที่ liverpool เล่นมาก่อนนะครับ ไทเลอร์มอร์ตันถูกปล่อยไปเพราะ ไม่มีที่ให้ลงแล้วก็อาร์เนอร์ ก็ไม่ให้เวลาไม่ให้โอกาสด้วย นะครับไทเลอร์มอร์ตันเนี่ยก็ไปทำผลงาน ได้ดีเลยกับ โอลิมปิกลียง เจมส์แมคคาเนลตอนนี้เนี่ย ไปอยู่กับอาแจก แล้วก็กำลังจะถูกปล่อยตัวจากอาแจกกลับคืนมา และนักเตะที่เสียไปแล้วเนี่ย มีผลอย่างมาก กับ Impact ของทีม liverpool นั่นก็คือลุยดิอาสที่ได้เม็ดเงินก้อนหนึ่งมา แต่เทียบกับที่ liverpool เนี่ยเสียเม็ดเงินไปเพื่อดึงนักเตะเข้ามาเนี่ย ยังไม่มีนักเตะคนไหนที่ ทำผลงานมีประสิทธิภาพทั้งเกมรุกเกมรับ teamwork work rate ได้เทียบเท่ากับลุยดิอาส การเสียลุยดิอาสไปเนี่ย มีผลมากพอสมควร แล้วก็ดาวินนูนเยส ถูกปล่อยตัวออกไปแน่นอน เก็บไว้ก็มีแต่การเสื่อมค่าไม่มีประโยชน์นะครับ ได้เงินกลับเข้ามาเนี่ยก็ถือว่าโอเคเพราะว่าดาวินนูนเยสเนี่ย ไม่พยายามที่จะพัฒนาตัวเอง ในเรื่องที่จำเป็น อันนี้เป็นที่เข้าใจได้ นักเตะอีกคนหนึ่งที่อยู่ในสภาพตัวสำรองอดทนอย่างมากๆนั่นก็คือเฟเดริโก เคียซ่า นี่ก็ถูกประเมินคุณค่าที่ต่ำมากๆตลอดซีซั่นที่ผ่านมาที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ 2024 ต่อ 2025 แต่ รายการอื่นเนี่ย ไม่ประสบความสำเร็จ นั่นก็สะท้อนให้เห็นแล้วว่า แนวทางของอาร์เนอร์เนี่ย มันมีบางอย่างที่มันไม่โอเคแหละ แต่การที่ นักเตะเหล่านี้เนี่ยนะครับที่เข้าใจ character เข้าใจลักษณะ และแนวทาง concept การเล่นของ liverpool เนี่ย ถูกปล่อยตัวออกไปเยอะจนเกินไปแล้วนักเตะที่ถูกดึงเข้ามาใหม่เนี่ย มันมีจำนวนมากแล้วก็ใช้เงินมากมายมหาศาล ดังนั้นเนี่ยมันเป็นสภาพบังคับที่อาร์เนอร์เนี่ยจะต้องใช้นักเตะเหล่านี้ ให้ลงสนาม แล้ว ค่ำคืนที่แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ ปรากฏว่าปล่อยนักเตะลงไปแตกต่างจากเกมก่อนหน้านี้เนี่ยที่ไปแพ้แมนซิตี้หรือเป็นนักเตะชุดที่ชนะเรอัลมาดริด ถึง 4 ตัวนะครับมีอลิซงนะครับแบ็คขวา เข้าใจได้เพราะว่าแบ็คขวานี่ คอนเนอร์แบรดลีย์ลงสนามไม่ได้ ก็ตัดสินใจเอาโซโบไปพอโซโบลงไปเล่นต่ำ ก็เสียศักยภาพนักเตะที่จะเล่นในแดนกลาง ทั้งที่มีตัวเลือกก็คือโจโกเมสก็ไม่ใช่นะครับนี่คือลักษณะนิสัยที่เห็นได้ชัดของอาร์เนอร์ ไม่ให้คุณค่านักเตะตัวสำรอง แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่ง ก็เอามิลอสเคอร์เคสมาเพราะมันเป็นไฟบังคับนักเตะที่ถูกซื้อมาแล้วก็พยายามที่จะใช้งาน แต่ก็เห็นว่ามิลอสเคอร์เคสลงมาก็ไม่ได้สร้าง Impact กับเกมเลย ไม่ว่าทั้งเกมรุกหรือเกมรับ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ในแดนบนอิกิติเก้ เล่น ดูดีที่สุดแล้วในบรรดานักเตะใหม่ แต่ปรากฏว่าด้วย ค่าตัวของอเล็กซานเดอร์อิซัก มันเลยกลายเป็นเงื่อนไขที่อาร์เนอร์เนี่ยต้องหาวิธีการใช้อิซักให้ได้ ก็จัดตัวลงไปซึ่งผลงานของอิซักเนี่ย เรามาดูกันนะครับอิซักออกสตาร์ทเป็นตัวจริง 4 เกม แพ้ 100% ในเกมที่เจอกับคริสตัลพาเลซเกมนั้นไปเยือนนะครับแพ้ด้วยสกอร์ 2-1 วันที่ 27 กันยายนนั้นออกสตาร์ทตัวจริงเหมือนกันนะครับ เกมบุกไปเยือนเชลซีแพ้ด้วยสกอร์ 2-1 วันที่ 4 ตุลา นั่นก็ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแล้วก็เกมที่เปิดบ้านที่สนามแอนฟิลด์แพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด วันนั้นเนี่ยเตะวันที่ 19 ตุลา แล้วก็เกมที่แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ วันที่ 22 ก็คือค่ำคืนที่ผ่านมานี่แหละนะครับ เนี่ยคือผลงานที่ สุดที่จะสยดสยองของอเล็กเซอร์อิซักออกสตาร์ทตัวจริง 4 เกมแพ้ 100% ไม่มีหือไม่มีอือเลยแล้วก็ เกมล่าสุดแพ้แบบ ทำสกอร์ไม่ได้แล้วก็มีโอกาสสัมผัสบอลทั้งหมด 14 หนเท่านั้นเอง จากที่ผมเห็นด้วยสายตาเนี่ย การเคลื่อนที่การหาตำแหน่งของอเล็กซานเดอร์อิซักเนี่ยมันไม่โอเคแล้วก็ การที่จะทิ้งตัวลงไปเพื่อจะไปเล่นร่วมกับเพื่อน ก็ ไม่สามารถทำให้เห็นได้แบบที่มันควรจะเป็น อีคิติเอซีที่ดูดีกว่าแต่ ครึ่งหลังมาเนี่ย ทำไปทำมาเนี่ยสภาพมันยิ่งพัง เพราะนักเตะ ที่อยู่ในสนามเนี่ยนะครับ มันอยู่ในสภาพที่มันโลก ความเชื่อมั่นมันหายหมดแล้วนะครับ จะมองว่า ด้วยความไร้เดียงสาเพราะ ก้าวมาจากลีกซึ่ง ถ้าพูดถึงเนี่ย ใน5ลีกใหญ่เนี่ยอย่างเอเรเดวิซี่เนี่ย ไม่อยู่ใน1ใน5เหตุลีกใหญ่เลย ดังนั้นเนี่ยสภาพการแข่งขันใน ลีกเนเธอร์แลนด์เนี่ย มันเป็นสภาพการแข่งขันที่น้อยมากนะครับโอเคละมีนักเตะดีๆที่มาจากลีกเนเธอร์แลนด์ แต่ประเด็นก็คือ ฝีมือของอาร์เนอร์เนี่ย ยังไม่ได้พิสูจน์ว่าผ่านร้อนผ่านหนาวผ่าน สภาพความกดดัน ที่มันมากมายมหาศาลแล้วก็การแข่งขันที่มันเข้มข้นมากๆแล้วก็จับพลัดจับผลูมาได้ทรัพยากรที่กำลังสุกงอมอยู่พอดีเลย ก็มาต่อยอดด้วยทรัพยากรที่ เยอร์เก้นคล็อปสร้างไว้ จากนั้นก็พาทีมคว้าแชมป์ได้ แต่เมื่อมอง ในรายละเอียดเรา จะพบร่องรอยหลายๆอย่างนะครับอย่างเช่นการใช้งานนักเตะก็ใช้ซ้ำๆแบบเดิมๆนะครับแล้วก็การเล่นเพื่อกดดันคู่ต่อสู้ ก็ ไม่ได้เข้มข้นสม่ำเสมอมากเท่าที่ควร การคุมทีมอยู่ข้างสนาม การมีส่วนร่วม passion ในการคุมทีม ก็แตกต่าง และ หลายๆอย่างที่เยอร์เก้นคล็อปสร้างไว้ ความผูกพันความอบอุ่นความกลมเกลียว ในสนามซ้อม ก็ทำให้เกิดการ แยกชั้นนักเตะอย่างชัดเจน นักเตะตัวจริง ไม่ว่าจะเน่ายังไงเล่นห่วยยังไงอย่าง โกนาเต้ เล่นห่วยยังไงเล่นเน่ายังไงก็ยังได้เป็นตัวจริง ยาเลนควันซ่าซึ่ง พลาดแค่ครั้งเดียว ตัดออกเลย จากนั้น ยาเลนควันซ่าแทบจะไม่มีโอกาสได้ลงสนาม ในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟ นี่คือ ลักษณะที่ ไม่สร้างสรรค์ของอาร์เนอร์ และ ความขลังของสนามแอนฟิลด์ ที่เยอร์เก้นคล็อปพยายามสร้างขึ้นมา แต่ตอนนี้เนี่ย ความขลังเนี่ย จาก doubter เป็น believer นาทีนี้จาก believer กลับไปสู่ doubter อีกแล้วเนี่ย คือสิ่งที่ อาร์เนอร์เนี่ย ใช้เวลา เพียงช่วงระยะเวลาสั้นๆเราไม่ต้องพูดถึงในซีซั่นที่ผ่านมาเพราะ แนวทางและวิธีการใช้งานนักเตะ ใช้ แนวทางและวิธีการ ที่ เจอร์เก้นคล็อปเนี่ยใช้อยู่ แต่ซีซั่นนี้ไม่ใช่แล้ว มันแตกต่างจากเดิมชัดเจนมาก ภาพที่จะเห็นเดอะคอปลุกออกจากสนามแอนฟิลด์เนี่ย ก่อนกรรมการเป่านกหวีดจบ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยต่อให้เป่านกหวีดจบเดอะคอปก็ไม่ออกจากสนาม อยู่เพื่อรับการแสดงออกของนักเตะที่จะเดินเข้าไปหาอัศจรรย์ที่มีเหล่ากองเชียร์เดอะคอปเนี่ย อัดแน่นอยู่แต่ตอนนี้ ภาพนั้นมันหายไปแล้วศรัทธามันลดเลือน passion ข้างสนาม ไม่มีนะครับ ความกลมเกลียวความเป็น unity ของทีม หดหายไป ข้อสังเกตก็คือ การเปลี่ยนทีมที่เยอะเกินไปตั้งแต่ยุคเยนคล็อปแล้ว เปลี่ยนทีมเยอะทีไร ก็พังทุกที แต่อาร์เนอร์เนี่ย ไม่หลาบไม่จำ ผิดแล้วผิดซ้ำผิดซาก ตอนนี้ ยังไม่รู้ตัวเลยว่า ถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ปัญหามันอยู่ตรงไหน การที่ประสบความสำเร็จเร็วจนเกินไป ทำให้ มองข้ามปัญหาบางอย่างที่มันก่อตัวอย่างเงียบๆแล้วก็ตอนนี้ ปัญหาเนี่ย มาเริ่ม แสดงตัวออกมาแล้วก็เรียกว่าน้ำลดตอผุด ในยุคอาร์เนอร์เนี่ย ยังจะมีอะไรที่เลวร้ายกว่านี้อีกผมบอกได้เลยเพราะเนี่ยนะครับนี่แค่หัวหัวน้ำนะครับยังไม่เข้าสู่ช่วง peak ของปัญหา ในยุคของเยนคล็อป แม้ว่ามีปัญหา แต่ด้วย character ของ ลักษณะการแสดงออกภาวะผู้นำของเยนคล็อป มันต่างจากอาร์เนอร์ชัดเจน ภาพนี้ มันทำให้เห็นว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นกับอาร์เนอร์เนี่ย มันยากที่จะยอมรับ เมื่อเทียบกับปัญหาในยุคของเยนคล็อปเยนคล็อปเนี่ยเราเดอะคอปนี่ยังเข้าใจแล้วก็ยังสนับสนุนทีม ไม่ว่า จะเกิดปัญหายังไงมันก็เห็นว่า ตัวตน ของปัญหามันอยู่ตรงไหนแต่สปิริตแล้วก็ passion มันยังไม่เหือดหาย character ของความเป็นนักสู้มันคือธรรมชาติของเราเดอะคอป เพราะประชากร ที่อยู่ในเมือง liverpool เนี่ย ต้องต่อสู้กับอะไรต่อมีอะไรมามากมายดังนั้นเนี่ยไอ้สภาพที่ต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟันกับปัญหาซึ่งอยู่ในสภาพที่ด้อยโอกาสมากกว่า ไม่เคยมีปัญหาสำหรับการที่จะดิ้นรนต่อสู้แล้วก็จะยืนหยัด แต่ อาร์เนอร์เนี่ย ไม่ได้มี character แบบนั้น ซึ่ง DNA ของเยนคล็อปกับอาร์เนอร์เนี่ยมันต่างกัน DNA ของเยนคล็อปไม่เคยได้อะไรมาง่ายๆซึ่งเดอะคอปเองก็ไม่เคยได้อะไรมาง่ายๆต้องฝ่าฟัน ถึงจะได้มา เมื่อ ประสบความสำเร็จเร็วเกินไป ก็จมอยู่ในโลกของจินตนาการ เพ้อฝันว่า ด้วยทรัพยากรที่มีอยู่อย่างเงี้ย ก็จะพยายามทำตามที่ตัวเองคิดว่ามันดี โดยไม่กลับไปทบทวนว่าปัญหามันอยู่ตรงไหน ซึ่งความเป็นจริงมันได้แสดงตัวตนมันออกมาแล้ว เนี่ยนะครับ สิ่งที่แตกต่างระหว่างเยอร์เกนคล็อปกับอาร์เนอร์ซึ่งตอนนี้ โอกาสที่ถูกปลด มีไม่น้อยเลยนะครับแล้วก็ ตอนนี้ กุนซือที่อยู่ใน list เยอร์เกนคล็อปจะกลับมาไหมนี่คือ เต็งหนึ่ง แต่ผมบอกเลยว่าเยอร์เกนคล็อป ถ้าเลือกได้ก็ไม่ควรที่จะกลับมานะครับ ถัดมาก็คือโอลิเวอร์กลาสเนอร์อันนี้ เป็นกุนซือที่มี passion มี character คล้ายๆเยอร์เกนคล็อปผมมองว่าอันนี้โอเคหรือไม่งั้นก็ แอนโทนีอิลาโอล่าซึ่งโอเคเลย แต่ถ้าเทียบ ผมชอบกลาสเนอร์มากกว่าเพราะ character ในการคุมทีม passion ในการอยู่ข้างสนาม มันดูดีดูใกล้เคียงกับ เยอร์เกนคล็อปมากที่สุด ส่วนเยอร์เกนคล็อปนี่ ตัดเอาไว้ได้เลย มันไม่ใช่วันเวลาที่เยอร์เกนคล็อปจะกลับมาที่ liverpool อีกแล้วนะครับนี่คือสิ่งที่ จะเกิดขึ้น ไอ้สิ่งที่มันแย่ตอนนี้ มันยังจะแย่ได้อีกครับ สวัสดีครับ